สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนนะครับผมต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องบ่าวนอนนา ชาแนล มื้อนี้ ก็ มาเบิ่งมาแยง ออฟฟิศยามมื้อเช้าตามปกติครับ ก็พอหลังจากการมาส่งน้องพลอยก็ แวะเข้ามาเปิดแอร์ไว้แล้วก็ปิดฟอกปิดไฟแล้วก็เบิ่ง แยงออฟฟิศนี่แหละครับนี่นี่พี่น้อง เอ่อความคืบหน้าเนาะครับเนาะ สิ่งปลูกสร้างเพิ่มเติมของออฟฟิศ เนี่ยก็คือมีหลังคาพี่น้องนี่หลังคาเขาใส่หลังคาไปเพราะว่า เพราะว่ามันย่านฝนนะครับที่แรกเราบ่ได้ใส่มาพี่น้อง นี่เขาบ่ได้ใส่ เขาบ่ได้ใส่ก็เลยย่านว่าฝนมันสิสาดนะเพอเดี๋ยวใกล้เข้ายามฝนแล้วก็เลยต้องใส่หลังคานะพี่น้องนี่ ใส่หลังคาด้านหน้านะครับ เพื่อที่ว่าทางเที่ยเนี่ย ไอ้ของเครื่องวางก็มันก็จั่งสิบ่เปียกนะแล้วก็สาดมันสิย้าน คือเพราะว่าทางทางหน้านี่มันเป็นทาง ไอ้ทิศใต้พร้อมนะพี่น้องเดี๋ยวฝนสาดมาเดี๋ยวมันสิเข้าเบิดเปียกเบิด ก็เฮ็ดทั้งสองด้านแหละพี่น้องนี่นี่อันนี้ก็สิเป็นด้านหนึ่ง ด้านที่แรกก็โล่งๆตอนนี้ก็เฮาก็อันนี้แล้ว เฮาก็เดี๋ยวสิขึ้นเป็นโครงหลังคา คือยังด้านนั้นเนาะ คือยังด้านนั้น นี่ก็ เป็น บรรยากาศนี่ ดอกมงดอกไม้ยามมื้อเช้าครับเช้าๆเลยครับหกโมงพี่น้อง นี่บรรยากาศหกโมงเลยนี่ นี่ นี่น้องสาหลอกศาลา อันนี้คือบรรยากาศหกโมงเนาะหกโมงเช้า หกโมงเช้าก็ นี่ มีหมอกเป็นครึมๆยังไงบุนี่พี่น้องเห็นบ่พระอาทิตย์กำลังขึ้นนี่พี่น้อง เนี่ยพระอาทิตย์กำลังขึ้น นี่บรรยากาศเช้าๆนี่ ปิดฟอกปิดไฟเรียบร้อย บักม่วงก็เป็นแน่นะครับพอได้กินอยู่ดอก บักม่วงก็พอได้กินอยู่ กล้วยออกมากันดิพี่น้อง กล้วยออกมาแล้ว บ่าวนอนนาลืมปีกล้วยตัดไว้นี่ <laughs> แห้งซ้ำโอ้ย มันไหน เบิ่งแล้วมาปลูกตะไคร้ ดูปลูก กะ เนี่ยพี่น้องบรรยากาศนี่ด้านหลังรอบๆอัปเดตสู่พี่สู่น้องเบิ่งว่าความคืบหน้าไปฮอดไสแล้วมื้อนี้พยาบาลก็สิกลับมาแล้วครับนี่ อืม นี่รุ่นแล้วก็พุ่นหดสวนเราคือเก่าเนี่ยเริ่มมีดอกแล้วครับเริ่มดอกเขียวแล้ว นี่อันนี้ก็มื้อนี้ก็สิใส่หลังคาแล้วครับมื้อนี้นี่ มื้อนี้ ฝั่งนี้ก็สิใส่หลังคาก็สิ ก็สิซอยได้หลายเพราะว่าด้านนี้มันร้อนอีหลีพี่น้องนี่ ด้านนี้มันร้อนนะเนี่ยกลางเว้นมามันแดดคักอีหลี จนแอร์ห้างที่แอร์ตกแงงพี่น้องเอาไว้อยู่ มันร้อนคักอะนะ นี่ นี่พี่น้องนี่ เห็นนะ นี่ อันนี้ก็เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิใส่หลังคาฝั่งนี้ก็น่าจะ น่าจะแล้วน่าจะไปต่อฝั่งพุ่นนะครับเนาะ แล้วก็ด้านนี้ด้านนี้ก็ ก็ที่แรกเขาก็เฮ็ดห้องสามห้องนะครับนะเฮ็ดห้องสามห้อง เฮ็ดห้องสามห้องแล้วก็ ตอนนี้ก็มองนี่ก็เป็นหม้องจอดรถบ้านนี้เขาก็สิแอมนะครับพี่น้องแอม แอมก็ คิดว่าสิเป็นห้องเก็บของนะครับนี่ ให้เป็นห้องเก็บของเพราะว่าของบ่พอครับเพราะ เขาต้องสต็อกของหลายห้าลังเทียมัน เอ่อของเขาหลายตัวแล้วก็มันส่งบ่ทันเนาะพี่น้องมันส่งบ่ทันพี่น้องก็เลยต้อง หาเทียเขาต้องท่าโดนเขาก็เลยต้อง เฮ็ดห้องเก็บของไว้ต่างหากแล้วก็สั่งของเข้ามาหลายๆเพราะหางเทียเนี่ยกลัวของสิมาก็เป็นอาทิตย์กว่านะครับเนาะพอสิได้เพราะว่ามันก็ มาจากต่างประเทศเนาะพี่น้องก็เลยต้อง เอ่อ มีห้องสต็อกของเพราะว่าข้างในมันก็เฮาก็บ่พอเฮาก็เอาไว้หม้องเฮ็ดงานเนาะก็เลยต้องเฮ็ดนี่เพิ่มเติมขึ้น อืมบรรยากาศรอบๆเนาะพี่น้องรอบๆออฟฟิศ ขอโทษขออภัยเด้อสวัสดีบ่เห็นหน้าพี่น้องเอาภาพบรรยากาศไปก่อน มันยังเช้าอยู่หน้าบ่ทันได้ซื่น คอมเมนต์ คอมเมนต์หลายคักหลายเนี่ย คือบ่ติดสติกเกอร์ให้เราว่าซั่นเอ้ยคือบ่ติดสติกเกอร์ให้เราว่าจังจังโหดบ่ยากอย่าลุ้น
งบประมาณ
เห็นแล้วเห็นแต่ลิตัวแล้วยางหด เดี๋ยวทาเบิกก่อนพี่น้องทาเบิกทาเบิก เดี๋ยวเดี๋ยวหัวหน้าน่าสิมามั้งมื้อนี้เดี๋ยวเบิกสติกเกอร์ เอฟ ซี ว่าให้เบิกสติกเกอร์ติดให้ยายรุ่นแนวซั่นยางหดอ้อมออฟฟิศ เขียวขึ้นเขียวขึ้นเนี่ยเริ่ม เริ่มมีสีมีสันแล้วพี่น้องเริ่มเริ่มดอกไม้เริ่มปงเริ่มมีสีสันละ เนี่ยบ่หยังนี่สิมาเก็บบักพริกดิพี่น้องบ่าวนอนนาสิมาเก็บบักพริกนี่ สิมาเก็บบักพริกกับบักเขือไปกิน สิว่าเสียน้ำพริกกะปินะมื้อนี้ ไอ้น้ำพริกน้ำพริกเออน้ำพริกกะปินั่นแหละถูกแล้ว สิเก็บบักเขืออยู่นี่แหละไปกินพี่น้องนี่ กับบักพริกนี่บักพริกไอ้พริกขี้หนูนี่ นี่พริกอันนี้บ่าวนอนนาสิไปเก็บ เผ็ดไอ้ เผ็ดไอ้ น้ำพริกน้ำพริกกะปิอยาก คิดอยากนะวันว่าสิเฮ็ดก็ลืมบักพริกบ่ทันได้เก็บมา ก็เลยมื้อนี้มาเก็บบักพริกกับบักเขือ ขยันปลูกแต่บ่ค่อยกินนี่พี่น้อง <laughs> มันมักปลูกกันนะ ด้านหน้าเราก็ เรื่องอารามนี่ด้านหน้าเรานี่ เห็นนะ บรรยากาศเช้าๆด้านหน้าเราก็เริ่มงามแล้ว เรียบร้อยครับ เบิ่งแยงเรียบร้อย บรรยากาศ กะนี่แหละครับพี่น้องบรรยากาศ ธรรมชาติ อยู่ บ้านนอกบ้านนานะครับเนาะก็สิประมาณนี้แหละครับเสียงนกเสียงกาเสียง เอ่ออิหยังต่างๆเนี่ย ตอนนี้ก็ เนี่ยไร่นาเพิ่นก็เริ่มไถนาฮุดแล้วเนาะ เพิ่นก็เริ่มไถนาฮุดแล้วเพราะว่า มันเดือนสี่แล้วเดือน เดือนสี่เดือนห้าแล้วก็ เริ่มไถนาฮุดไว้เนาะพี่น้องเริ่มไถนาฮุดไว้แล้วก็จักหน่อยก็ยาม เอ่อยามไร่ยามนาล่ะ นี่พี่น้องบรรยากาศ นี่ก็เพิ่นก็ไถไถนาฮุดไว้แล้ว นี่ ไถนาฮุดเพื่อที่ เดี๋ยวจักหน่อยฝนมาก็หน้าฝอกหน้าฝนก็เริ่ม เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วพี่น้องเริ่มเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วก็ คือว่าเนาะพี่น้อง นำบ้านนอกบ้านนอกเราก็สิบรรยากาศก็สิประมาณนี้ครับเช้าๆ หกโมงกว่าครับพี่น้องหกโมงหน่อยๆนี่ ก็นี่เพิ่นก็ไถไว้แล้วฝั่งหนึ่ง ไถนาหุด บรรยากาศออฟฟิศก็เป็นเงียบๆพี่น้องเพราะว่า ก็บ่ทันได้พากันกลับมาเนาะมื้อนี้ก็สิกลับมาแล้วล่ะ แล้วจากงานขอนแก่นมื้อนี้บอสก็สิ มาพี่ล่ะก็ นี่แหละครับบรรยากาศก็สิเงียบๆเหงาๆจักหน่อย นี่ ยายรุ่นเพิ่นก็มาโหแต่เช้าคือเก่านะครับ นี่โหดคือเก่าแต่เช้า งอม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  ผู้เดียวนี่แหละครับ เอาจังไดก็ ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะก็ถ่ายสู่พี่สู่น้องเบิ่งอัปเดตว่าเฮ็ดไปฮอดไสแล้วจังไดก็ นี่แหละครับพี่น้องเบิ่งแยงถ้าบอสเพิ่นมาเนาะครับผม เฮ็ดให้เพิ่น สบายใจว่าไปเฮ็ดงานข้างนอกแล้วก็มีคนเบิ่งให้ ก็โอเคนะครับเนาะ ก็มื้อนี้กลับมาก็ สิได้พ้อกันนี่แหละครับ <laughs> เอาพี่น้องจังไดก็ เดี๋ยว เพิ่นกลับมาแล้วก็สิอัปเดตสู่พี่สู่น้องเบิ่งอีกรอบเนาะครับเนาะขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนที่ เขามารับชมแล้วก็เบิ่งจนจบคลิปแล้วก็บ่ข้ามโฆษณานำเนาะครับ ขอให้พี่น้องมีความสุขความเจริญสุผู้สุคนเด้อแล้วก็ขอโทษขออภัยอีกรอบหนึ่งที่ว่า บ่ได้ถ่ายหน้า ให้เบิ่งอยากให้ถ่ายบรรยากาศเต็มที่บ่มีหยังดอกพี่น้องยังเช้าอยู่ <laughs> ครับ ขอให้พี่น้อง มีความสุขสุขสุขคนเด้อครับผมใกล้วันพักผ่อนแล้ว สวัสดีครับ